เดี๋ยวพามาห่อข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มโบราณข้าวต้มสูตรคนชอง
ต้องบอกสูตรก็ได้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก
ข้าวต้มสูตรคนชองข้าวต้มข้าวต้มใบ
ใบกระเพาะ
ใบกระเพาะ เดี๋ยวพามาห่อข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มโบราณข้าวต้มสูตรคนชอง
ต้องบอกสูตรก็ได้ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก
ข้าวต้มสูตรคนชองข้าวต้มข้าวต้มใบ
ใบกระเพาะ
ใบกระเพาะ รู้จักไหมทุกคนใบกระเพาะที่มันเป็นเหมือนดาวกระจายอ่ะ นี่อันนี้ อันนี้แม่ห่อใส่กล้วยลงไป แล้วก็ใส่ข้าวเหนียวลงไป ก็ข้าวต้มผัดเหมือน เหมือนคนภาคกลางเราเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าวิธีการห่อมันจะไม่เหมือนกัน เขาจะใช้ใบกระเพาะห่อแทนใบกล้วย ถ้าภาคกลางเราก็จะเป็นใบกล้วยเนาะ
มันแต่หอมนี่แหละโอ้โหที่ขายที่บอก
แล้วก็ใช้ตอกมัด
มัดเขาก็จะไม่เหมือนกับมัดใบตอง มัดได้หลายแบบ มัดได้เหมือนใบตองก็มัดได้แต่มัดแบบนี้จะดีกว่า จะสวยสวยกว่า เพราะมันเป็นใบอย่างนี้มันจะต้องพันอย่างนี้
เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะคะว่าคนชองอยู่จังหวัดอะไร คนชองอยู่จังหวัดจันทบุรี เป็น เป็นหมู่บ้าน พื้นเมืองของคนที่นี่ นี่เรียบร้อย นี่ ข้าวต้มข้าวต้มมัด เห็นไหม ก็เหมือนของภาคกลางปกติทั่วไป
เดี๋ยวจะมี เอฟ ซี แซวอีก
อันนี้ก็ตามหน้าตา นี่ย่า <laughs> อันนี้ย่าห่อทุกคน มือใหม่ มือใหม่ สะพ้ายใหม่ <laughs> ปูครึ่งหนึ่ง อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้แหนมเนื้อ อันนี้แหนมไก่ ไปค่ะ เดี๋ยวไปห่อข้าวต้มกันก่อน วันนี้วันพระใหญ่ค่ะทุกคนแต่ว่า เราไม่สามารถไปวัดทำบุญได้ตามปกตินะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โรคโควิดของเรานะคะ เราก็จะมาทำบุญกันในบ้าน ขนมที่เราทำกันเมื่อวานนี้เราก็จะเอามาขึ้นศาลให้ตากับยายนะคะ แล้วก็เอามาให้ เอามาให้แม่ย่านะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนช่วงนี้เนาะ น่าเบื่อ อะไรอะไรก็ลำบากไปหมด ทำบุญเราก็เลยต้องได้ทำในบ้านไหว้พระในบ้านกันเอาค่ะ จริงๆมันก็ไปตักบาตรได้แหละเขา ผู้ใหญ่เขาประกาศว่าไปตักบาตรได้แต่ว่าไม่ให้นั่งชุมนุมกันอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยตัดสินใจไม่ไปดีกว่า ไหว้พระในบ้านก็ได้นะคะ ทุกคนต้องดูแลตัวเองนะคะ เซฟตัวเอง เราดูแลตัวเราเองดีที่สุดแล้วค่ะ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ แล้วก็เอาของมาขึ้นศาลเรียบร้อย มีข้าวปลาอาหารตามปกติเหมือนที่เราไปวัดเลยค่ะ เอาขึ้นศาลแล้วก็มีพระในบ้านด้วย อันนี้พระพุทธในบ้านค่ะ แล้วก็พี่แกะของเรา นี่ค่ะ สถานการณ์อย่างนี้นะคะ ออกไปไหนไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องทำบุญกันในบ้าน ไหว้พระในบ้านเอาดีกว่า พี่ต่ายกินอะไรอ่ะ ฮะ พี่ต่าย พี่ต่ายกินตำลึง เอ้ยพี่ต่ายกินตำลึง ต่ายกินตำลึงเยอะไหนมาขอดูหน้าหน่อย ไง หล่อไหม ผู้เฒ่าประจำบ้าน ผู้เฒ่าเหรอผู้เฒ่าผู้เฒ่าผู้เฒ่า เนี่ยยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ยอ่ะ อ่ะ อ่ะ อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเนอะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาลาเพื่อนๆไว้เท่านี้นะคะกับการทำบุญในวันพระใหญ่ของเราที่แสนจะเงียบเหงา วังเวง <laughs> ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะรักษาเนื้อรักษาตัวกันด้วยนะคะช่วงนี้ ไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านดีกว่าค่ะทำงานก็ work from home ดีกว่าเนาะทำงานในบ้าน อย่างเราชาวสวนนี้ค่ะเราก็อยู่กันแต่ในสวน ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ เอฟ ซี ทุกคนดูแลตัวเองด้วยนะคะ วันนี้วิถีเด็กบ้านสวนจะมาขอลาเพื่อนๆไปเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะดูแลตัวเองด้วยนะคะ